สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอน นางสาวกัญสุดาเทศพุ่ม หรือคุณครูผักบุ้งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่อง การหาผลลบโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 แผ่นตารางหน่วย แต่หน้าตาของแผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 และแผ่นตารางหน่วยเป็นอย่างไร นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า เมื่อครั้งที่แล้วครูสอนไปในการหาผลบวกโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 และแผ่นตารางหน่วย งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ แผ่นตารางชนิดต่างๆ แผ่นตารางร้อย ใน1แผ่นตารางร้อยนะคะ ก็จะมี100แผ่น แผ่นตาราง10 ใน1แถวตรงนี้นะคะ ก็จะมี10แผ่น แล้วก็สุดท้ายแผ่นตารางหน่วย เราก็จะเริ่มจาก0ไปจนถึงเลข9นะคะ ก็คือ0หน่วยจนถึง9หน่วยนั่นเอง จากรูปภาพนี้ก็จะมี5รูปก็จะเป็น5หน่วยค่ะ เราเลยเรียกว่าแผ่นตารางหน่วยค่ะ ในการหาผลลบนะคะ เรามาดูการกระจายแผ่นตารางชนิดต่างๆกันเลยค่ะ เริ่มจากแผ่นตารางร้อย 100 แผ่นก็จะได้ เป็นแผ่น ตาราง10 10 แผ่นนะคะ ทั้งสองอย่างนี้คือเท่ากันคือ100 แผ่นค่ะ แต่เมื่อแยกออกมาแล้วก็จะได้เป็นแผ่นตาราง10 10 แผ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปแผ่นตาราง10 1 แผ่นนะคะ ใน1แผ่นเนี่ยก็จะมีแผ่นตารางหน่วยทั้งหมด 10 แผ่นเหมือนกันค่ะ ดังนั้นใน1แผ่นตาราง10เนี่ยก็จะได้เป็นแผ่นตารางหน่วย10 แผ่นนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ 250 ลบ 35 อะไรเป็นตัวตั้งคะ 250 และอะไรเป็นตัวลบคะ 35 เก่งมากค่ะ เรามาทำ 250 นะคะ ในแผ่นตารางร้อย 2 แผ่น แล้วก็จะมีแผ่นตาราง 15 แผ่นนะคะ เราจะลบ 35 ออกได้อย่างไร เราจะต้องกระจายแผ่นตาราง 10 นะคะ ให้เป็นแผ่นตารางหน่วย 10 แผ่นค่ะ ดังนี้นะคะ เราจะต้องกระจายแผ่นตาราง 10 นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เป็นแผ่นตารางหน่วยนักเรียนเห็นไหมคะว่าจะมีแผ่นตารางหน่วยนะคะ 10 แผ่น เห็นไหมคะ เท่ากันแล้ว ดังนั้นเราลบออก 35 นะคะ ลบออกไปเลยค่ะ ลบนะคะ วงกลมสีแดงนะคะ คือสิ่งที่เราลบออกไปนะคะ ลบออก 30 กับอีก 5 หน่วยนะคะ ก็เป็นสีแดงเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เราลบออกไปนะคะนักเรียน เรามาดูคำตอบกันค่ะว่าจะเหลือเท่าไหร่ ดังนั้น 250 ลบ 35 เท่ากับ 215 ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าผลลบที่เราได้เมื่อนำมาบวกกับตัวลบแล้วจะได้เท่ากับตัวตั้งเสมอค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ 350 ลบ 237 อะไรเป็นตัวตั้งคะ 350 และอะไรเป็นตัวลบคะ 237 เก่งมากค่ะ เรามาดูแผ่นตาราง 350 กันนะคะ ก็จะมีแผ่นตารางร้อย 3 แผ่น แล้วก็แผ่นตารางหน่วย แผ่นตาราง 10 5 แผ่น แผ่นตารางหน่วยไม่มีนะคะ ก็คือ 0 หน่วย ก็จะได้เป็น 350 แล้วทำการลบ 237 นะคะ แต่เราจะต้องกระจายแผ่นตาราง 10 นะคะ ตรงนี้ เดิมเรามีอยู่ 50 ใช่ไหมคะ เรากระจายออกมานะคะ ให้เป็นแผ่นตารางหน่วยนะคะ 10 หน่วยนะคะ หรือ 10 แผ่นนะคะ ใช่ค่ะ เราจะต้องกระจายแผ่นตาราง 10 นะคะ 1 แผ่นให้เป็นตารางหน่วย 10 แผ่น แล้วทำการหักออก 237 ค่ะ เรามาเริ่มหักออกกันเลยนะคะ ก็คือเดิมเรามี 10 หน่วยใช่ไหมคะ เราจะต้องเริ่มหักจากหลักหน่วยนะคะ เดิมเรามี 10 หน่วย เราก็หักออกไป 7 หน่วยค่ะ เราเหลือหลักหน่วย 3 ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูหลัก 10 เดิมเรามีอยู่ 50 หักออกไป 30 ก็จะเหลือ 1 10 นะคะ หรือ 10 แล้วก็หลักร้อย เดิมเรามีอยู่ 300 หักออกไป 200 ก็จะเหลือ 100 ค่ะ ดังนั้นพิจารณาตัวที่เหลืออยู่นะคะ ที่เราหักออกไปแล้วก็จะเหลือ 100 1 กับ 1 10 กับ 3 หน่วย ก็จะได้เป็น 113 แล้วเรามาดูเฉลยกันนะคะ ดังนั้น 350 ลบ 237 จึงเท่ากับ 133 ค่ะ เรามาตรวจคำตอบก็คือ เมื่อเราได้ผลลบที่ได้นะคะ 113 นำมาบวกกับตัวลบก็คือ 237 ก็จะได้เท่ากับ 350 ผลลบเมื่อบวกกับตัวลบแล้วก็จะเท่ากับตัวตั้งเสมอค่ะ เรามาหาผลลบข้อนี้กันค่ะ 500 ลบ 270 ใช่ไหมคะ เราจะลบกันได้อย่างไร เราจะต้องกระจายนะคะ แผ่นตารางร้อย1แผ่น ให้เป็นแผ่นตาราง10 10แผ่นนะคะ เพราะว่าตอนแรกเรามีแผ่นตารางร้อยทั้งหมด 5 แผ่นใช่ไหมคะ แต่เมื่อเรากระจายออกมาแล้ว เราจะเหลือแผ่นตารางร้อยตรงนี้นะคะ 4 แผ่น แล้วก็เราจะได้แผ่นตาราง10 10 แผ่นนะคะ ตรงนี้ก็คือ 10 แผ่น มีค่าเป็น 100 400 บวกกับ 100 ก็เท่ากับ 500 นะคะ จากนั้นทำการหักออก 270 นะคะ ครูจะหักออกไปนะคะ หักออกไปแล้วนะคะ 70 แล้วก็หักอีก 200 ค่ะ ดังนั้นเราจะเหลือแผ่นตารางร้อยกับแผ่นตาราง10นะคะ แผ่นตารางร้อยเหลือ 2 แผ่น แล้วก็แผ่นตาราง10เหลือ 3 แผ่นหรือ 30 นะคะ และข้อนี้จึงตอบ 230 นะคะ แล้วเรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อนี้นะคะ 500 ลบ 270 จึงเท่ากับ 270 ใช่ 230 นะคะ เอาใหม่ 500 ลบ 270 เท่ากับ 230 แล้วเรามาตรวจคำตอบกันนะคะว่า 230 นะคะ ที่เราได้มานะ มาบวกกับตัวลบก็คือ 270 ก็จะเท่ากับ 500 ผลลบเมื่อนำมาบวกกับตัวลบแล้วจะเท่ากับตัวตั้งเสมอค่ะ เข้าสู่ช่วงคณิตศาสตร์ชวนคิด นักเรียนลองช่วยครูคิดซิว่า 214 ลบ 112 จะได้เท่ากับเท่าไร โดยใช้แผ่นตารางร้อย ตาราง10 แล้วก็ตารางหน่วยนะคะ ติ๊กตอก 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 คิดออกหรือยังเอ่ย ว่าผลลัพธ์จะได้เท่ากับเท่าไร งั้นเรามาเฉลยกันเลยค่ะ เราก็จะได้แผ่นตารางร้อย 1 แผ่น แล้วก็แผ่นตารางหน่วย 2 แผ่นนะคะ ตาราง10 เป็น 0 นะ ดังนั้น 214 ลบ 112 เท่ากับ 102 ค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ